มื้อนี้จะพาไปปลูกมะเขือเทศ ในโรงเรือนนะคะ มะเขือเทศเชอรี่ อืม ก็มีผ้าสแลนไงลูก หนูว่าฮ้อนบ่หนูใส่หมวกไหม ต้นกล้าของเรา พร้อมปลูกแล้วค่ะ ปลูกมะเขือเทศในโรงเรือน ปลูกไปแล้วบ้าง นี่พนักงานของเรา <laughs> อ่าให้ดูผมเหรอ นี่ เราจะปลูกมะเขือเทศ ปลูกหลุมเป็นหลุมนะลูก เพราะว่ามันพุ่มใหญ่โตขึ้นมา ปลูกหลุมเป็นหลุม เดี๋ยวแม่จะทอดเอาเหอะ ถือพุงกะโล อือ
อยู่เสีย
ปลูกช่องเป็นช่องอะลูก ช่องเว้นช่องลูกก็ข้ามมันไปเดี๋ยวจะมาแย่งกันทำไม เอาคนละแถวไปเลยก็ข้างต้นเลยแล้วลูก เพราะว่า มันไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่มันเป็นยังไง
อืม
ใช้ยางไว้ทางเลย ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
นี่ไง พ่อถอดให้ลูกด้วย ช่วยกัน จะได้ติดไวๆ เอาลูก ถอดถอดเอาเถอะล่ะ โอ้ฮ้อนฮ้อน
ต้นไหม
อืม
หากบ่ได้ลงแต่เล็กมัน
<laughs> ลูกไปข้างหลังลูก ยังเหลืออีกเยอะลูก ไม่ต้องแย่งกัน <laughs>
ต้นนี้หมูก็ต้องใส่เลยพอ
อืม
เพราะว่าพยานมันโค้งออกมานะ
อืม
ปีมันฝ่าผดว่าคือลมอีเดี๋ยวมันนั่นอี
พ่อกับลูกช่วยกันปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศราชินี
แม่บอกให้ถ่าย
พันธุ์ซันชูก้า
ไหนบอกให้ถ่าย
เราต้องอดทนนะลูก กว่าจะได้ตังค์มาแต่ละบาท ดูเอาลูก
ไอ้ต้องแบบเดียว
ฝึกความอดทนค่ะลูก ช่วยกัน จะได้เสร็จนี่เหลือสองแถว
ปลูกต้นเดียวได้
เออ ทำให้สนุก ถุงแตกหมดละแถวนี้ แตกก็ปลูกไปเลย
พลังงานหมดแล้ว
อันนี้คือปลูกเสร็จแล้วนะคะเนี่ย อ่า อันนี้ต้นกล้าเหลือค่ะ เอาไว้แซม เผื่อว่ามีต้นไหนตาย เราก็เก็บไว้ สักพักหนึ่ง ถ้ามีต้นตายเราก็จะทิ้งค่ะ ต้นกล้าที่เหลือ ก็จะเห็นว่ามีถุงแตกบ้างนะคะ แต่เราไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ ใช้ไปก่อน รอบหน้าค่อยเปลี่ยนถุง ประหยัดต้นทุน